สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องครูใหม่สายทุ่งนะครับอีสานอินดี้ ทั้งสองช่องทางทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ
พ่อปาโดน
ครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาเป็นบรรยากาศ นะครับจากไฮ่อ้อย นะครับมาสู่ท้องไฮ่ท้องนานะครับมาสู่ห้วยหนองคลองบึงพี่น้องเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมื้อนี้ทรงมีขี้ฟ้า นะครับตรงมีขี้ฟ้าเต็มฟ้าพี่น้องนู่นนู่นนู่นพี่น้อง <laughs> เต็มฟ้าเลยนะครับคือฝนที่ตกเลยละกำลังมากำลังมาพี่น้องเนาะ มันมาแน่มาแน่ อันนี้ที่เห็นน้ำอยู่เนี่ยพี่น้องบ่แม่นอย่างนี้เลยเพิ่นอยู่กับห้วย <laughs> เพิ่นสูบขึ้นมา
ก็ควร
ครับยกห้วยเพิ่นสูบขึ้นมานะครับเลยกูติดไห้อ้อยนะครับน้ำไห้อ้อยไหลมาแน่สูบมาแน่
บาง
นะครับ ถ้าไปเบิ่ง หม่องไห้นาอีหลีเนี่ย <laughs> เฮ้ย บ่มีดอกน้ำพี่น้องบ่มีน้ำบ่มีน้ำฝนตกมามื้อสามมื้อสี่มื้อที่แล้วสองสามมื้อเลี้ยงกัน บ่มีน้ำนะครับบ่มีน้ำขังซุ่มๆซื่อๆแต่ผมได้ไปสามอ้อย อยู่สองมื้อนี่ล่ะมื้อนี้ สงขี้ขลาด <laughs> ทรงเมียนะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ไป นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ก็แล้วกัน บรรยากาศ นะครับช่วงเย็นๆนะครับ 5-6 โมงแลง วันนี้ก็มีขี้ฟ้าขึ้นมาเต็มนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับบ้านอยู่ใกล้ภูเขานะครับก็มีวิวดีแบบนี้แหละ <laughs> ใกล้ภูเขาเนาะ ก็มีวิวดีนะครับโอ้นขี้ฟ้าตั้งเธอเลยนะครับอยู่ถึงภูเขา นะครับถ้าอยู่ใกล้ก็นี่กับพี่น้องเนาะที่เห็นชัดเห็นงามกว่านี้นี่ก็ถือว่าไกลเติบนะครับหลายโลอยู่ นะครับ ก็เป็นภูเขาที่ มีหน่อไม้นะครับภูเขาที่มีหน่อไม้ หน่อฮวก หน่อไม้ซางนะครับหน่อไม้ซางที่เป็นหน่อสีส้มๆ คนหลายๆพี่น้องหน่อไม้ฮวกน้อยฮวกใหญ่ หน่อไม้เลี้ยงนะครับก็มีนะครับ ทั้งสองฝั่งสองทาง
ป๊า
พี่น้อง
ป๊ารถไฟกลับบ้านแล้ว
ครับบรรยากาศเย็นๆนะครับลมพัดวีวีนะครับช่วงแรงๆนะครับนะ ให้พี่น้องได้ อิ่มอกอิ่มใจนะครับมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับกับธรรมชาติ ครับบ้านนาเฮา กำลังมาพี่น้องฝน ที่จะไปทางไหน <laughs> โอ้นภูเขาลูกข้างนู้นก็มีภูเขาครับมีภูเขาอ้อมทิศอ้อมทางพี่น้องมีภูเขาหลายภูเขาแถวนี้นะครับ แต่ว่าก็แห้งแล้งคือเก่า <laughs> ครับพี่น้องเนาะ มีทั้งเสาไฟพี่น้องเนาะเสาไฟลงมาในห้วย <laughs> ครับเป็นเฉด ว่าจะได้แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งกันแล้วกัน เอาวางไว้วางไว้แล้วไปขึ้นไปตกไม่ตกมานี่ก่อนนี่ก่อนแล้วพามานี่ก่อน กลับมากับลูกสาวนะครับมากับบริการด <laughs>
ป๊าป๊าเราติดตามแล้วอ่ะ
มาเร็ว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 ออกมาเร็ว ป่าพาไปดูนี่ก่อนเร็ว มากับบริการพี่น้อง นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่ เป็นของกรมชลประทานพี่น้อง กรมชลประทาน นะครับมันมีโครงการนี่ได้ยินว่า118 ล้านจะ สิเต็มหรือบ่เต็มจะสิ แบบใดผมยังบ่รู้นะครับว่างบประมาณเท่าไหร่ นี่คร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่ ตรงหน้าไปนู่นครับพี่น้องนู่นภูเขาลูกนั่นลูกที่เห็นข้างหน้านั่นละ ลูกนั่นละพี่น้องไปมีอ่างเก็บน้ำครับเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่หัน จุดพักน้ำนะครับจุดกระจายน้ำนะครับลงมา ทางด้านที่ผมยืนอยู่นี่แหละนะครับ ครับเพื่อบรรเทาภัยแล้ง ครับของตำบล นี่เองนะครับของตำบลสะพังนะครับตำบลสะพัง ครับตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับถ้าแม่นช่วงน้ำหลากอีหลีนะครับ ก็สิอยู่ประมาณ เกือบถึงเอวแล้วครับเกือบถึงเอว ครับท่วมเบิดแล้วเนี่ยมื้อนี้ครับข้างถนนนี่ท่วมเบิดแล้วเนี่ยนี่ ครับท่วมเบิดแล้วมื้อนี้ลงมาบ่ได้ดอกพี่น้องลงมาบ่ได้ นี่นะครับบาง ปีได้ล่ะ ปี2 ปีที่แล้วนะครับน้ำท่านี่ท่วมนี่ ท่วมเบิดนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่งขึ้นนะลูกเดี๋ยวรถมันล้มเดี๋ยวรถมันล้ม
กลับบ้าน
เดี๋ยวกลับพาป่าพากลับบ้านเดี๋ยวป่าถ่ายเดี๋ยวก็แป๊บนึง
รถไฟไปไหนแล้ว
อะไร
รถไฟไปแล้ว
รถไถไปแล้วเราตามไปก็ทันแล้วรถไถอ่ะช้าป่าเร็วกว่าอีก ครับพี่น้อง
มาล่ะ
ขับทรงสิ หมาอยู่ <laughs> ทรงสิหมาเลยทรงสิเขียดกับว่าจัก นะครับเอียงไปทางป่าโยคะแล้วครับพี่น้องทางทิศพุละทางภูเขาแล้วนั่นนะครับ ตกให้ก็ดีนะครับจะได้มีน้ำมีอย่าง
บ๊ายบายแล้ว
ใส่ให้เขานะครับ
มา
มีน้ำบาดาลก็พอบรรเทาแน่นะครับมีน้ำบาดาลก็พอบรรเทาได้
จบแล้ว ป๊าป๊า
หลายเติบนะครับผู้คนมีนะครับ เพื่อผมในโบมีนะครับ ก็ถือว่าก็มีอยู่ครับแต่ว่ามันโมเมนอยู่ให้เขานะครับมันเป็นอยู่ให้อ้อย <laughs> คนละหม่องแล้วครับคนละทีบเลย <laughs> ห่างกันเป็นกิโลพี่น้อง ห่างกันเป็นกิโลเลยล่ะ ครับก็เลย ส่งไปบ่ไหวนะครับไกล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 พวดนะครับ คนละฝากถนนเลยล่ะ ฝากถนนฝากหมู่บ้าน นี่นะครับภูเขา
ด้วย
งามพี่น้อง ภาพนี่งามดี
ลามปั้นมา
ถ้ามีโอกาสก็สิมาถ่ายแบบนี้ให้พี่น้องได้รับชมกันให้รับนะครับ เพื่อปัน ครับผ่อนจิตใจครับ ให้มีความเบิกบานนะครับ ให้สู้ต่อไปนะครับ กับโควิด-19 นะครับ 2 ปีมานี้ครับ พี่น้องบ่มีการมีงานเฮ็ดนะครับ กลับสู่ภูมิลำเนา กลับสู่บ้านเกิดกับหลายผู้หลายคนนะครับ บ่รู้ว่าโรคนี้นี่สิหายไปตอนใดครับ ยังบ่ทันมีวี่แววครับ ว่าสิปีที่แล้ว ว่าสิปีนี้ก็สิหาย ก็ยังมาอีกนะครับ ปีหน้าครับ พี่น้องต้องสู้ ต้องอดทนครับ ต่อไปนะครับ มาอยู่บ้านเฮานี่ละดีแล้วนะครับ มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ มาอยู่มาสังสรรค์นะครับ สู่กับสู่ท้องถิ่น กลับสู่บ้านเกิดนะครับ มาแปลงบ้านแปลงเมือง สร้างบ้านแปลงเมือง จั่งเพิ่นว่านะครับ พี่น้องเนาะ ครับ มาเฮ็ด
เบบี้
สิ่งที่เฮาอยากเฮ็ด ที่เฮาอยากสร้าง ครับ ใจผมนี่ ผมเคยไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯอยู่ 2 ปีนะครับ กลับขึ้นมาเรียน ป.ตรี บ่กลับไปอีกเลยพี่น้อง เพราะอยู่พุ้นมันลำบากหลายนะครับ ลำบาก เฮ็ดงาน เฮ็ดหลายก็บ่ไหว เฮ็ดหลายก็สู้หลายก็บ่ไหวครับ ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน เรียน มาเรียน มาเรียนต่อ กลับมาอยู่บ้าน บ่ไปอีกเลยพี่น้องเนาะ บางครับเงินเดือน 2-3 หมื่นก็บ่ไป <laughs> ไปรู้ไปแล้วนะครับ ไปได้ประสบการณ์แล้ว ได้ประสบการณ์แล้วก็มาอยู่ บ่ไปแล้ว เอามาสร้างบ้านแปลงเมืองเฮานี่ละ ให้มันมีความเจริญ มีความมั่นคงนะครับ ในอาชีพของเฮานะครับ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนะครับ
คนนี้มานานนะคะ
เงินทองอย่าได้ขาดมือ ชีวิตมีความสุข สุขภาพแข็งแรงครับ ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรต่อลูกลูกหลานๆนะครับ ต่อไป
มาป๊าป๊ากลับบ้านปะ
<laughs> ลูกสาวเขียวแต่กลับบ้าน <laughs> อันนี้นะก็ฝากไว้ในพี่น้องเด้อนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ กับผมครูใหม่นะครับ ครับ จะได้สร้างสรรค์คลิปใหม่พี่น้องได้รับชมกัน สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายพี่น้อง ลมมาแล้วนะครับ พาลูกกลับบ้านก่อนครับ พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs>